อ้าวสวัสดีครับ ครับ
หมอทุกพอดีเลยนะ
อ๋อไม่ได้มานานแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
วันนี้ว่างไหมครับ
ว่างครับว่างอยู่ครับว่างอยู่พอดีครับ
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เชิญไปตรวจฟันเลยนะครับ เชิญครับ ครับต่อไปเราก็จะมาเริ่มตรวจสุขภาพ ช่องปากของคนไข้กันนะครับโดยที่ คุณหมอจะเริ่มตรวจตั้งแต่ภายนอกช่องปากของคนไข้ก่อนนะครับว่ามีความผิดปกติอะไรบ้าง ครับ สิ่งแรกที่คุณหมอจะตรวจเนี่ยก็คือความสมมาตรของใบหน้านะครับดูว่าคนไข้มีอาการบวมบริเวณไหนบ้างครับ หลังจากนั้นเนี่ย คุณหมอจะ ตรวจคลำกล้ามเนื้อของคนไข้บริเวณด้านนอกนะครับเพื่อที่จะดูว่ามีอาการกดเจ็บหรือว่าการบวมอักเสบของกล้ามเนื้อหรือเปล่าครับ อ้าปากครับ กัดฟันครับกัดฟันครับ หลังจากนั้นหมอจะตรวจบริเวณข้อต่อขากรรไกรของคนไข้นะครับ อ้าปากครับ กัดฟันครับ อ้าปากครับ กัดฟันครับ หลังจากที่คุณหมอตรวจบริเวณภายนอกช่องปากเรียบร้อยเนี่ยก็จะเริ่มตรวจเข้าไปตรวจภายในช่องปากของคนไข้นะครับ นอนลงเลยครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มตรวจภายในช่องปากของคนไข้กันนะครับ โดยที่เวลาที่คนไข้มาทำฟันเนี่ย จะมีการปิดผ้าคลุมหน้าคนไข้ไว้ แล้วก็เปิดบริเวณช่องปากเพื่อที่ให้คุณหมอทำงานได้ โดยสาเหตุที่เราต้องปิดไว้แบบนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้อุปกรณ์หรือว่าน้ำยาต่างๆของคุณหมอเนี่ยไปโดนกับเนื้อเยื่อบริเวณใบหน้าของคนไข้นะครับ โดยวันนี้เนี่ย เพื่อความสะดวกในการพูดคุย ผมจะขออนุญาตเปิดผ้าคลุมหน้าของคนไข้ออกนะครับ แล้วก็ขออนุญาต เอาผ้าแมสปิดหน้าออกด้วยครับ โดยที่การตรวจช่องปากของคนไข้นะครับ จะเริ่มตรวจจากบริเวณริมฝีปากของคนไข้ด้านนอกก่อนนะครับ ว่ามีความผิดปกติอะไรบ้าง หลังจากนั้นเราจะเริ่มตรวจ ฟันของคนไข้โดยไล่ตั้งแต่ฟันบนไปจนลงไปจนถึงฟันล่างซี่สุดท้ายนะครับ อ้าปากครับ การตรวจฟันเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการดูว่ารูปร่างของฟันเนี่ยมีความผิดปกติหรือไม่ มีรอยโรคฟันผุหรือไม่ แล้วก็มีคราบหินปูนหรือว่าคราบสีเนี่ยที่ติดอยู่บริเวณฟันมากแค่ไหนครับ
ไม่ดีนะอย่างในกรณีนี้ไม่มีอะไรเลยแต่จะพูดถึงเรื่อง
อย่างในกรณีคนไข้คนนี้นะครับ สุขภาพฟันเนี่ยจะดีมาก มีรอยโรคฟันผุแค่เล็กน้อยครับบริเวณฟันกรามด้านบนนะครับ หลังจากตรวจฟันเสร็จเนี่ยคุณหมอก็จะตรวจบริเวณเนื้อเยื่ออื่นๆที่อยู่ในช่องปากที่ไม่ใช่ฟันนะครับ โดยจะเริ่มตรวจ จากบริเวณเหงือกนะครับ คนไข้กัดฟันครับ คุณหมอก็จะสังเกตบริเวณ เหงือกที่อยู่รอบๆตัวฟันนะครับ ว่ามันมีการอักเสบ มีอาการแดงหรือว่าบวมบริเวณไหนบ้างหรือเปล่าครับ แล้วก็มีหินปูนเนี่ยเกาะอยู่บริเวณคอฟันเยอะแค่ไหนครับ อย่างในผู้ป่วยรายนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าเหงือกเนี่ยเป็นสีชมพูสวยซึ่งเป็นการแสดงออกของเหงือกที่มีสุขภาพดีนะครับ ถ้าเป็นเหงือกที่มีการอักเสบ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเหงือกเนี่ยจะมี รอยสีแดงมีอาการบวมแล้วก็จะเห็นได้ชัดคือตอนที่แปรงฟันเนี่ยจะมีเลือดออกง่ายกว่าปกติครับ อ้าปากครับ กว้างเลยครับ หลังจากตรวจบริเวณ ฟันกับเหงือกเสร็จแล้วเนี่ยคุณหมอจะตรวจ บริเวณเนื้อเยื่ออ่อนอื่นๆที่อยู่ในช่องปากครับอย่างเช่นลิ้นครับ แลบลิ้นออกมาครับ อ้ากว้างๆแล้วแลบลิ้นออกมาเลยครับ โอเค นอกจากนั้นหมอก็จะตรวจบริเวณเพดานปาก กระพุ้งแก้ม บริเวณคอ ใต้ลิ้นครับ เพื่อที่จะดูว่ามีความผิดปกติอื่นๆในช่องปากหลงเหลืออยู่หรือเปล่าครับ ทันตแพทย์เนี่ยจะแนะนำให้คนไข้ มาตรวจสุขภาพช่องปากทุกๆ6เดือนนะครับหรือว่าปีละ2ครั้งเพื่อที่จะคอยติดตามดูว่าคนไข้เนี่ยมีอาการอะไรที่มันอาจจะพัฒนาเป็นรอยโรคที่อันตรายหรืออาจจะทำให้คนไข้เนี่ยสูญเสียฟันไปก่อน วัยอันควรครับ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ นะครับที่พวกเรานั้นได้มาคณะทันตแพทย์นะครับ ช่วยแนะนำในการให้ความรู้เกี่ยวกับวิธี ดูแลรักษาฟันก็ขอขอบพระคุณมากครับ ก็วันนี้นะคะก็เราก็จะมีคำถามนะคะที่ขึ้นบริเวณหน้าจอถ้าเกิดทุกท่านตอบท่านใดตอบถูกนะก็จะมีของที่ระลึกนะคะจากคณะทันตแพทย์เนี่ยนะคะมหาวิทยาลัยนเรศวร ก็ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ